หยุดยืนอยู่กับที่ หลับตา ทำกายให้ผ่อนคลาย หายใจเข้าภาวนาว่าสัตว์ทั้งปวงจงเป็นสุข หายใจออกภาวนาว่าสัตว์ทั้งปวงจงพ้นทุกข์ แผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์โดยไม่มีประมาณโดยการกล่าวพร้อมลมหายใจว่าสัตว์ทั้งปวงจงเป็นสุขเมื่อหายใจเข้า สัตว์ทั้งปวงจงพ้นทุกข์เมื่อหายใจออก สูดลมหายใจเข้า หายใจออกยกมือไหว้พระกรรมฐานแล้วลืมตา ขืนภาวนาต่อไปเดี๋ยวทั้งใจมึงเป็นของไอ้ท่านผู้มีคุณ เข้าที่ลูก อย่างดีกูก็ใช้หัดโอสถอีกครั้ง แต่เที่ยวนี้กูไม่ปล่อยให้มันทรมานกูยาวไปเกินครึ่งคืนหรอก เดี๋ยวกูเข้าไปกูก็ป๊อกแล้ว วันนี้มึงรู้สึกไม่เปรี้ยไม่เพลียเลยนะ ขยันใช่ไหม นี่เขาเรียกว่าใจฟูพร้อมการงาน กูก็เลยสอนเพลินไปเลย ล่อไปซะ โอ้โห ขออนุโมทนา ในขณะจิตหนึ่งของลูกหลานที่งดงาม มีมงกุฎพระพุทธเจ้าสวมใส่ตลอดเวลาที่ยาวนาน 2 ชั่วโมงกว่าๆ เป็นความสุข อย่างชนิดที่สุขจะหาไม่ได้ แลกด้วยเงินทองก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นความสงบเย็นตื่นตาตื่นใจกับประสบการณ์ตรง ที่ไม่ใช่เกิดขึ้นบ่อยนัก ครูที่ดีก็ต้องอาศัยจังหวะเนี่ย ก็บอกแล้วว่ามนุษย์ไม่มีเวลาและตารางสอนที่มั่นคง ขึ้นอยู่กับสภาพธรรมและสภาวะจิต ครูผู้รู้จักใจของศิษย์รู้จิตของมนุษย์ก็ต้องหาวิธี ให้เหยื่อให้เหมาะสมกับอาการของจิต ถ้าไม่งั้นศิษย์ก็จะไม่อิ่มไม่เต็ม ที่จริงกูก็อยากจะทำต่อยันสว่างอะ แต่กูกลัวจะไปกูกลัวตัวกูจะไปซะก่อน เพราะว่าเหยื่อกูรออยู่ข้างหน้าอีก เสียงมันเจียวๆอยู่นะ กูไม่อยากเข้าไปเลย ทีนี้กูชักกลัวมันแล้ว ไม่รู้ว่าคืนนี้มันจะเล่นลูกไหนกับกูอีก ฮะ วันนี้จับฉลากกันบ้างดีกว่าวะ แบ่งๆท่านผู้มีคุณเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปบ้าง ไม่รับผลกรรมกันทั่วหน้า มันอยู่ใครตอนนี้ แล้วยาคลายเครียดกับยานอนหลับให้มันกิน ยาก้าวมาจากวัดหรือเปล่า ยาสมุนไพรที่หลวงปู่ทำอ่ะ กี่เม็ด 5 เม็ด โอ้โห มีหน้าล่ะ เสียงมันถึงได้ดังเหลือเกิน ไอ้ห่า ให้มันกินไปเลย ไม่ต้องกลัวหรอก ที่น่ากลัวก็คือเราจะแย่ น่ากลัว เฮ้ย ลำพังโรคหวัดเนี่ยมันทำให้กูเปรี้ยขนาดนี้ไม่ได้หรอก แต่เพราะมันเล่นกูทั้งคืนกูเลยไม่ได้นอนแถมเยี่ยวบนหัวนอนอีก ไอ้เข็มเช้ากูไปเก็บที่นอนไปเดินเหยียบ น้ำอะไรวะ <laughs> มันเสือน้ำมันนี่มันไม่ไหลนี่มันขังจอกอยู่ตรงนั้น น้ำอะไรวะไอ้เข็มยังไม่รู้อีกนะตัวเองเหยียบเยี่ยวไปนะ ดีมันไม่เอาเข้ามาดมอ่ะ โอ้ บอกว่า6 เม็ด อย่างละ6 เม็ด ไม่อยู่ก็หน้า3 เม็ดเดียวอะลูก พอเดียวแล้วเรา ตายต้องอย่าง เออ อย่าไปทำมันเลย มันก็คือพวกเดียวกับเราสักยะตระกูลเหมือนกับเรา ลูกหลานเรา มันไม่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าวันนั้นกูไม่อยู่ไงกูไปลำกลับจากลามิซูไปรับ เขาส่งบ่อดินก็ต้องรีบไปรับ กลับมาเลยเป็นอีบันเนี้ย แล้ววันนั้นก็พระก็ไอ้นักบวชก็กัดกันอีก2 ตัว ไอ้นี่ก็บ้าไปอีกตัวหนึ่ง ขนาดจะไปนี่ยังสั่งแล้วนะ สั่งก่อนขึ้นรถว่าอย่าปล่อยให้น้องๆกัดกันนะ พี่เลี้ยงเขาก็บอกครับครับครับนี่แหละตัวแสบนี่ตัวดีนี่แหละนี่ตัวอ้วนนี่แหละ
ไม่รู้อีก
ขนาดระวังแล้วเนี่ยบ้ากลับมาเลย อะไรที่กูสั่งแล้วไม่ทำตามเนี่ยเป็นไง อ่ะพอแล้วลูกใครจะถามอะไรไหม ถามว่าเมื่อไหร่จะเลิกจะนอน กูจะถาม พอแล้วไปเถอะเดี๋ยวจะไปดูเขาเผาข้าวหลามหน่อย พรุ่งนี้เช้าจะได้ถวายพระแจกพวกมึงกิน เดี๋ยวจะไปปรุงซุปหน่อยพรุ่งนี้ทำซุปไอ้ ซุปบำรุงกันหนาวเอาไว้ให้ ไป ครับพระ อรหังสัมมา เดี๋ยวพระเขาจะได้บอกวัดกันอ้าวนิมนต์พี่เลี้ยงเข้าที่บอกวัด พระมนัส
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
พระพี่เลี้ยงมาครบยังไวๆดึกแล้ว
สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ
กราบ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
กราบ
อย่าลืมกลับไปก็ไปแผ่เมตตาสวดมนต์สักหน่อยนะลูก
หันไปทางด้านหลวงปู่นะคะ
แล้วก็นอน ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์
กราบนมัสการต่อองค์หลวงปู่และก็น้อมถวายบุญที่ท่านได้มีเมตตาเจริญจิตของเราให้ผ่องใสในค่ำคืนนี้ด้วยการน้อมถวายบุญแสดงความนอบน้อมต่อท่านด้วยค่ะกราบ
พรุ่งนี้ให้ พรุ่งนี้ในฐานะวันนี้ดีมาก
กราบ
สอน จะไปได้ดีก็ให้รางวัลพรุ่งนี้ตื่นตี
กราบ
5แล้วกัน เคาะระฆังตี 5 ตี 5:30มารวมกัน